นะครับ วันนี้ช่องสมชายไปไร่ครับ สองคันครับ ทีมงานฟอร์ด คันหนึ่งใช้ติดหางริปเปอร์ครับ เจ้าฟอร์ด 8340 สองเพลาครับ ต่อกระเช้ามาลุยงานมันต่อครับ อันนี้ก็ถอดมือคีบใส่บุ้งกี๋ครับ 6610 พ่อกับลูกครับ ป๋าหนู เสี่ยต้องครับ นี่ ใส่รถเดก้า 360 ครับ เล็กจัด นี่ทีมงานครับ คนปั่นข้างบน โยมสองคนครับ ลืมสองครับ ตายครับ พาไปดูตอนขุดนะครับ อันนี้เป็นหางของ NAZA ครับ หางริปเปอร์ หางขุดของ NAZA โอ้ แต่หญ้าเยอะไปหน่อย แล้วช่วงนี้น้ำเอาหญ้าไม่ได้ครับ เป็นพวกหญ้าเครือ พืชกลางปีครับ มันเลยหัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าช่วงเทียบได้ครับ เป็นไง บ่ปานใดบ่ทางเนี่ย ดินแข็งมันบ่ ข้างกลางได้ไคบ่เนี่ยนัด ฮะ เป็นแต่ท่อเมื่อวานนี่บ่ มันสิบ่แล้วก่อนค่ำอยู่บ่มื้อนี่ แม่นบ่ ครับ ฮะ ครับ เดี๋ยวผมไว้ต้องไปเอาอันนั้นมาแล้ว นี่ครับบรรยากาศ เสร็จจากอ้อยครับ มัน อ้อยข้างๆ ปลูกอ้อย แต่ก่อนแปลงนี้ทำอ้อยครับ ไม่ทำมาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นตา มันไม่ค่อยผ่านเลยมาทำมัน แต่ผลผลิตก็โอเคครับ อันนี้เตรียมดินไม่ดีนะครับนี่ ใช้แค่ผานเจ็ดไถแล้วก็ชักร่องปลูกเลย ทำแล้วกะทำพักดินครับ แต่ก็โอเคครับ ยิ่งราคามันตอนนี้ โอ้ น่าลุ้นครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับผม ช่องสมชายไปไร่ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ